เรารับผลิตผ้ากันเปื้อนพิมพ์ลายที่สามารถใส่สีสันจัดเต็มได้ทั้งผืนแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยกำลังจะเปิดร้านหรือว่ามีร้านค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะให้โดดเด่นไปมากกว่านั้น ก็ลองมีผ้ากันเปื้อนสวยๆ เอาไว้ดึงดูดลูกค้ากันไหมคะ ขั้นต่ำของร้านเราเนี่ย3ผืนเท่านั้นเองค่ะ ผืนละ 200 บาทนะ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยสั่ง 12 ผืนขึ้นไป เราออกแบบให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ลดเหลือผืนละ 160 บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านของเรานะคะผลิตเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่ออกแบบนะคะ งานออกแบบเนี่ยลูกค้าเนี่ยแจ้งได้เลยว่าชอบแบบไหนอยากได้สีอะไรใส่ตัวหนังสืออะไรบ้างนะคะ บอกได้เลยทีมกราฟิกของเราเนี่ยสามารถจัดเต็มให้ลูกค้าได้หมดเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ตัดเย็บเองด้วย งานของทางร้านนะคะ จะใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมากๆเลยค่ะ จะเน้นย้ำบริเวณที่มันเป็นรอยต่อให้เลยนะคะ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ใส่ได้ยาวนานนะคะ สามารถซักได้แล้วก็รีดได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะดูดีโดดเด่นนะคะ อยากจะให้ร้านของลูกค้าเนี่ยเป็นที่สะดุดตาของลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาทำให้ร้านของเราเนี่ยน่าสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลยค่ะ